สวัสดีครับสมาชิก FC ทุกท่านครับมาเจอกับผมแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas ครับพี่ครับ ก็คลิปนี้นะครับพอดี FC เขามีประสบการณ์นะครับผมจะมาเล่าต่อให้กับเพื่อนๆสมาชิก FC ได้เข้าใจนะครับเกี่ยวกับลูกที่เราใช้ทุกวันนี้ครับอ่า FC รู้หรือเปล่าว่าลูกที่เราใช้ทุกวันนี้มันมีลูกอะไรบ้างครับมันมีลูก กระสุนสังหารนะครับเพื่อนๆครับหรือว่าสายล่าที่ใช้กันทุกทั่วทั่วไปครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกระสุนที่ใช้กับการยับยั้งหรือว่าการขับไล่นะครับการไล่ต่างๆครับแต่พูดถึงตามหลักจริงๆมันไม่ถึงว่าถึงขนาดนั้นนะครับแต่เราพยายามแบ่งแยกให้รู้ว่าลูกกระสุนนะครับที่เราใช้กับงาน DIY Pvcgas ของเราครับมีกี่แบบมีกี่อย่างนะครับพวก <coughs> อันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงนะครับมี FC นะครับมาเล่าให้ผมฟังนะครับเขาเคยโดนมาแล้วนะครับเลย มาเล่าให้ผมฟังผมเลยเอามาถ่ายทอดนะครับมาเล่าให้กับ FC ทุกท่านได้ฟังนะครับเกี่ยวกับลูก ที่เรามาใช้กับงาน DIY Pvcgas ครับกระสุนสังหารนะครับพี่ครับกระสุนสังหาร FC คิดว่าเป็นลูกขนาดเท่าไหร่ FC รู้หรือเปล่านะครับและกระสุนที่ใช้ยับยั้งหรือว่าใช้ในการไล่นะครับใช้ลูกขนาดเท่าไหร่นะครับพี่ครับอันนี้มีประสบการณ์คือ FC โดนมาแล้วนะครับคือ โดน โดนจับโดนปรับไปแล้วนะครับพี่ครับ พูดถึงว่ากระสุนสังหารมาพูดถึงกระสุนสังหารก่อนครับกระสุนสังหารที่ใช้กับ กับอะไรบ้างครับลูกขนาดเท่าไหร่บ้างครับ เพื่อนๆสมาชิกไปดูนะครับระบบระบบเกี่ยวกับงานปืนลมนะครับปืนลมเห็นไหมครับปืนลม พี ซี พี ครับใช้ลูกอะไรครับใช้ลูกหัวโดมนะครับแล้วก็ใช้ลูกเป็นลูกเหล็กนะครับหกมิลแปดมิลก็แล้วแต่นะครับนั่นก็คือกระสุนสังหารนะครับถ้ามีไว้ในครอบครองครับถ้าเกิดว่าตรวจค้นขึ้นมาครับมีความผิดนะครับเพราะว่า FC เจอมาแล้วครับ เป็น งาน PVC แก๊สนี่แหละครับแต่ว่าเราไปใช้กับลูกเหล็กครับพอลูกเหล็กมันมันไปใช้กับตัวที่เป็นกับปืนลมนะครับเมื่อกี้ครับมันเลยเป็นกระสุนที่ใช้เป็นกระสุนสังหารนะครับเลยมันไม่เหมาะนะครับที่มาใช้กับงาน PVC แก๊สเพราะ PVC แก๊สของเราครับ <coughs> ความแรงมันจะน้อยนะครับแต่พอไปใช้กับ ตัวที่ใช้กับ ใช้ลูกเหล็กไปใช้ครับความแรงมันก็จะแรงขึ้นนะครับทำให้ มันเป็นข้อเหม็นเมนะครับสองแง่สองง่ามอยู่นะครับแต่ตามหลักจริงๆครับงาน DIY Pvcgas ของเราครับถ้าใช้ลูกอะไรมันก็ปิดหมดแล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้ในทางที่ถูกที่ถูกทางไม่ถูกที่ไม่ถูกทางครับส่วนกระสุนยับยั้งก็เป็นอะไรครับสำหรับการไล่ก็คือเป็นลูกแก้วครับเป็นลูกแก้วสิบสองมิลกับสิบหกมิล FC บอกว่าที่เป็นลูกแก้วสิบสองมิลกับสิบหกมิลครับเจ้าหน้าที่เขาจะไม่จับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระสุนที่ใช้กับหัวโดมหรือว่าลูกเหล็กครับถ้ามีไว้ครับกับงาน DIY Pvcgas ของเราครับเจ้าหน้าที่เขาจะจับทันทีนะครับเพราะเป็นคล้ายๆเป็นแบบเหมือนกับกระสุนสังหาร คือเขาพูดอธิบายเป็นมามาลักษณะแบบนี้นะครับคนที่มาแบ่งปันความรู้ให้กับผมมาเล่าให้ฟังนะครับคือประสบการณ์เขาคือเขาโดนมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นลูกเหล็กลูกหัวโดมที่ใช้ครับมันจะผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าจะมาเป็นลูกแก้วครับลูกแก้วพวกนี้สิบหกมิลสิบสองมิลคือเราใช้ล่านะครับเราไปใช้ไล่นะครับคือไล่หมา ไล่แมวพวกนี้ไล่นกพวกนี้คือไว้ใช้ไล่ครับมันไม่ มีความสามารถที่จะไปทำให้ถึงชีวิตได้นะครับพี่ครับแต่ไม่เหมือนกับลูกเหล็กนะครับลูกเหล็กกับลูกหัวโดมครับอาจจะถึงชีวิตได้สำหรับสัตว์นะครับพูดถึงว่าสัตว์นะครับก็ ผมพูดอธิบายเพื่อนๆสมาชิกรู้จะเข้าใจหรือเปล่าแต่ผมพยายามจะอธิบายให้เข้าใจครับ เน้นย้ำอีกครั้งครับกระสุนมีสองแบบนะครับคือกระสุนสังหารนะครับและกระสุนแบบยับยั้งนะครับกระสุนสังหารก็คือลูกหัวโดมลูกเหล็กแปดมิลสิบสองมิลอ่าแปดมิลทั้งหลายพวกนี้นะครับถ้าเราไปใช้ครับคือเป็นจะเป็นลูกกระสุนสังหารนะครับแต่ถ้าเป็นลูกแก้วลูกแก้วสิบสองมิลสิบหกมิลคือลูกแบบยับยั้งหรือว่าไล่นะครับมันจะไม่ผิดกฎหมาย อย่างที่ เอฟ ซี เขามาแบ่งปันนะครับไอ้นี้ไม่รู้จริงหรือถูกนะครับแต่ก็มาแบ่งแบ่งปันในลักษณะอย่างนี้นะครับก็ผมก็มาเล่าให้ฟังอีกอีกอีกทีนึงแต่ตามหลักจริงๆครับเพื่อนๆครับใช้ลูกอะไรมันก็ปิดหมดแหละครับถ้าเกิดว่าเราไปใช้ในที่ในที่ ที่ที่ไม่ ไม่ถูกที่ไม่ถูกทางนะครับเอาไปทำร้ายกันพวกนี้ครับมันเป็นอันตรายถึงไม่ถึงชีวิตนะครับแต่แต่บาดเจ็บหรือบาดเจ็บสาหัสนะครับก็จะเป็นคดีความได้ครับเพราะว่าของพวกนี้นะครับ <coughs> มันอยู่ที่คนใช้นะครับถ้าใช้ได้ถูกที่ก็ถูกที่ถูกทางใช้ในทางที่ผิดมันก็ผิดนะครับก็เอามาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆด้วยกันนะครับผมอาจจะพูดแบบกึกกักกึกกักกำกวมครับเพราะว่าผมยังไม่แน่ชัดเท่าไหร่ว่ามันจริงหรือเท็จนะครับถูกต้องหรือเปล่าที่ผมพูดออกไปแต่ว่าน้องก็เล่ามาแบบนี้ผมเลยเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับผมก็เตือนหลายๆครั้งหลายๆอย่างครับ DIY Pvcgas ของเราครับไม่สามารถนะครับจะเอาไปทำร้ายถึงแก่ชีวิตได้ครับอย่างดีก็คือเอาไว้เฝ้าสวนเฝ้าไร่เฝ้านานะครับไล่นกไล่กาไล่หมาไล่แมวเท่านั้นเองครับอย่าเอาไปใช้ในที่ที่ถูกที่มันผิดกฎหมายครับที่ไม่ถูกต้องนะครับก็งาน DIY Pvcgas ของเราครับก็ มันเป็นงานบ้านๆนะครับ ก็ขอร้องเพื่อนๆสมาชิกให้ความร่วมมือด้วยละกันนะครับเอาไปเล่นนะครับก็ดูระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนเอาไปใช้ไม่ถูกที่ไม่ถูกทางนะครับก็คลิปนี้มาฝากแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิก เอฟ ซี ครับและขอบคุณ เอฟ ซี ที่แบ่งปันความรู้มาครับไอ้นี้คือจากประสบการณ์ที่เขามาเล่าให้ฟังครับผมเลยมาเล่าต่อนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมา แบ่งปันอีกก็ติดตามคลิปหน้าด้วยแล้วกันครับผมสวัสดีครับ